สวัสดีครับ สวัสดีหนุ่มศูนย์ไตหัวใจดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดู Hitachi ZX 120-3 ครับ ทำงานรายวันครับวันนี้ มารับจ็อบ ดูความคล่องแคล่วของเขาครับ อากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากครับ ตอนเช้าๆนี่หนาว สายๆมาร้อน โอเคครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ทำงานไปรายวันเราไม่ต้องรีบครับ ไปเรื่อยๆครับ คุม control โดยเสี่ยนันครับ เสี่ยนัน เสียงเครื่องยังนิ่มนวลเหมือนเดิมครับ มีปีก slope ด้วยครับ นี่ครับดูอีกมุมหนึ่งครับ เดือดร้อน มากๆเลยครับ วางท่อครับ อัน วางท่อบ่ครับนี่ สิวางท่อบ่
โดยเฮ็ดรางน้ำครับ
อ๋อเฮ้อ๋อเห็ดเป็นร่างน้ำมาให้มันไหลมาเลยบ่
ครับให้มันไหลมาเลย ถ้า พอมีบ่พักยานมันเอาน้ำมันบ่ทัน
แม่น
เพราะว่ามัน
ช่วงน้ำมาช่วงน้ำมาน่ะสิไหลบ่ทันเป็นท่อ
ครับ น้ำฝนตอนน้ำฝนน่ะ
แม่นครับ
ถ้าน้ำโรงงานมันก็ไหลทัน เพราะว่าเนื้อที่มันกว้างเนาะฝนตกมาแห้งมันก็
แม่น
หูหน่อยมันตันก็จบแล้วบัดนี้ อันนี้มันมีหูตลอด
แต่ถ้า เป็นแบบเปิดเลยก็ดีว่ามันบ่ต้องตันนะ
ครับ ไฟฟ้ามันมีหูสองหูตลอดเป็นหูยาว
อืม อ๋อเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมเลย
ครับ
แม่นบ่ครับ
เป็นสี่เหลี่ยมมันนี่กับฝามันก็มีหูเรียงกันไปเลย
ครับ
เพราะว่ามันมีโรงงานมันน้ำ
ครับ ทั้งพี่น้ำหลายบ่ครับทั้งพี่ น้ำหลายบ่
น้ำโรงงานมันไหลตลอดครับ
อืม
แต่ว่าถ้าตอนท่วมนี่มันก็น้ำไหล น้ำมันท่วมนี่ได้นี่คือ
ท่วมนี่บ่ครับ
ท่วมนี่เดี๋ยวมันเป็น หน้ามันนี่มันนี่ระดับ
น้ำเยอะครับ
เหนียวคนมาปั๊บ
แม่น
เรือก็ใส่บ่ได้การ ท่วมบ่มาตรฐาน ตัวนั้นท่วมตัวนั้น ยักษ์เลยคนหัวดอกย่านหางไปวันอยู่
แม่น
ต้อง
ว่าเฮายืนไกลบ่ได้ เอาลงลึกๆก่อนนะ เอาลงลึกๆกว่านี้จะหน่อย
ครับ เอาดินตัวนี้ลง ไป
อันเสานี่ตีลึกบ่ครับนี่
โอ้ แบบนี้ครับ
อืม ลึกลงเหรอ
ครับเขานาครับ ผมเป็นของเขาเลย ว่าตรงนั้น ของเก่ามัน
อ๋อ
งานเข้ามา
โอเคครับผมลาไปด้วยคลิปนี้ครับผมฝากติดตามช่องหนุ่มศูนย์ไตใจดั้มซิ่งด้วยนะครับ ติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ